เอ
เอ้้ยไฟไหม้
ยไฟไหม้ โอ้โหยเมื่อกี้ฉันเห็นตัวใหญ่ๆแวบๆเลย
เฮ้ย เฮ้ย แล้วไฟมันไหม้ได้ไงอะ
นี่เลย New Trevor Henderson ตัวใหม่นะครับ ตอนนี้เนี่ยมันเข้ามาเรียบร้อยนะครับ ชื่อว่า Wi-Fi ต้องขอขอบคุณน้องที่ชื่อ เอฟ ซี มะละไก่แคทจีนะครับ โอ้โห ไม่รู้ว่าพี่บันนี่อ่านถูกหรือเปล่านะครับ โดยที่ว่า Trevor Henderson ตัวนี้เนี่ยมันเป็น hexapod นะครับ นั่นก็คือ หก แขนด้วยกันนะครับ ซึ่งผู้สร้างตัวนี้นะครับ ชื่อว่า The Lizard King นะครับ ผู้ที่สร้างตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยได้รับการ request จาก Just Joe King ซึ่งเป็นช่องจากต่างประเทศนั่นเอง
ช่องที่เป็นกล้วยใช่ไหมบันนี่
ใช่แล้วครับ ถ้าใครอยากดูแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้บันนี่กับชายเก้าด้วยนะครับ ถ้ากดแล้วก็ไปดูตัวมันเป็นๆกันดีกว่า และแล้วเราก็ไปพบกับพระเอกของเรานะครับ hexapod Giant หรือ Wildfire Giant นั่นเอง โอ้โหเดินทีสั่นทีนะครับ
โอ้โห โอ้โหเดินทีอย่างกับแผ่นดินไหวแน่
ใช่ชายเก้าเรานี่เลยครับเหาะไปดูใกล้ๆนะครับ อันนี้บันนี่ปิดไว้ไม่ให้มันจู่โจมเรานะครับ เดี๋ยวขอให้อยู่นิ่งๆก่อนนะครับ เรามาดูลักษณะทางกายภาพกันก่อนดีกว่านะครับนี้นะครับเราจะเห็นว่ามันเป็น
โอ้โห
hexapod นะครับ นั่นก็คือมีหกแขนด้วยกันนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย hexa เนี่ยแปลว่าหกนะครับ แต่มันอาจจะไม่รวมเป็นหกแขน แต่มันมีเงี้ยงออกมาหกเงี้ยงนั่นเองนะครับ อาจจะมีสี่มือสองขาก็กลายเป็นหกนั่นเองนะครับ บันนี่พูดงงปะ
เฮ้ยใช้ก็เข้าใจ
อ่าตอนนี้นะครับลักษณะทางกายภาพเราเห็นว่ามันมีทั้งหมดสี่แขนกับอีกสองขานะครับ เลยกลายเป็น hexapod นั่นเองนะครับ เนื้อตัวของมันพื้นผิวมีลักษณะที่ค่อนข้างที่จะขรุขระนิดหน่อยนะครับ เป็นสีดำ
ใช่เลย แล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันไม่มีหัวด้วยอ่ะบันนี่
ใช่แล้วนะครับ มันไม่มีหัวนั่นเอง โอ้โห
โอ้ย
แกว่งแขนใหญ่เลยนะ
จะว่าไปมันก็คล้ายๆกับตัวของ Trevor Henderson ตัวหนึ่งอยู่นะบันนี่
คล้ายตัวไหนเอ่ยชายเกิล
Breaking News ว่ะ
โอ้ใช่เลยคล้ายมากเลยนะครับ เนื่องจากว่าชื่อของมันก็คือ Wi-Fi นะครับ Wi แปลว่าป่า ไฟแปลว่า fire แปลว่าไฟนั่นเองนะครับ โอ้โหไฟป่าเหรอ
เฮ้ย มันจะทำให้เกิดไฟป่าหรือว่าไฟที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ก็คือมาจากตัวนี้นี่เอง
ถูกต้องนะครับ ไฟของมันมาจากตัวนี้นั่นเอง แต่ว่าเลือดมันน้อยไปหน่อยนะ แค่ สามหมื่นห้าพัน เองนะ
เฮ้ยใช่ แต่บางทีมันอาจจะแข็งแกร่งก็ได้นะบันนี่
อ่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกับตัว Trevor Henderson ตัวหนึ่งนะครับ ที่มีเลือดใกล้เคียงกับมันนะครับ บันนี่ขอเอา Breaking News เลือด สองหมื่นห้าพัน นะครับ
โอ้ยก็พอสูสีอยู่นะ
อ่าถ้าอย่างนั้นเราปล่อยให้มันสู้กันดูดีกว่านะครับ
เฮ้ย
โอ้โห Breaking News ตัวใหญ่กว่านิดหน่อยนะครับ เอาแล้วครับ
โอ้
Wi-Fi ครับน่านปล่อยลูกไฟมาแล้วครับ
เอ้ยนี่ไง
ถ้ามันโดนโจมตีเนี่ยมันจะกลายร่างเป็นตัวที่เป็นร่างแมกมาด้วยนะครับเดี๋ยวเราอาจจะเห็น
โอ้ยดูสิมีควันไฟอะไรออกมาเต็มเลยโอ้
โอ้โหมันกลายร่างเป็นร่างแมกมาแล้วดูสิทุกคน
สุดยอดมากแต่ว่า
โอ้โห ตายเพราะ Breaking News นะครับ
เฮ้ย นั่นสิ แสดงว่า Breaking News นี่แข็งแกร่งกว่านะเนี่ย ถึงจะมีเลือดน้อยกว่า
นั่นนะสิครับ
แต่ว่ามันอย่างเท่เลยอะบันนี่
ใช่ โอ้โห งั้นเดี๋ยวเราไปรีวิวต่อกันดีกว่านะครับ ตอนนี้เราเห็นลักษณะทางกายภาพมันเมื่อมันเป็นร่างไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้บันนี่เอาร่าง Wildfire นะครับออกมาเพื่อที่จะให้ดูลักษณะ movement ของมันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะพื้นผิวของมันนะครับ พื้นผิวของมันมี สอง ลักษณะด้วยกันนะครับ เป็นพื้นผิวธรรมดากับพื้นผิวที่มีไฟนั่นเองโอ้โห
โอ้ยหาย
เป็นแมกมานะครับ โอ้โห แดงเถือกเลย
หูยร่างเนี้ยอย่างเท่เลยอะ
ใช่งั้นเดี๋ยวบันนี่เนี่ยเอาร่างนี้ให้เป็นลักษณะการเคลื่อนไหวของมันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งท่าทางการเคลื่อนไหวของมันเนี่ยมี สิบสอง ท่าทางด้วยกันนะครับ เราไปดูท่าทาง idle มันก่อนดีกว่านะครับ idle แรกนะครับ
วาบใหญ่เลยอะบันนี่
ใช่โอ้ยอ่า
โอ้วิบวับวิบวับวิบวับ
โอเคครับ วิบวับวิบวับนะครับ อันนี้คือ
หืม
idle สองนะครับ idle สองนี่ดูผงาดดีนะบันนี่ว่า
ใช่ดูดิมันแกว่งแขนไปมาด้วยอะ
ใช่ งั้นเดี๋ยวเราไปดูลักษณะการโจมตีของมันดีกว่านะครับโอ้โหลักษณะโจมตีแรกครับ
โอ้ยโอ้โห
โอ้โหเอามือฟาดครับ โอ้โห เปรี้ยงปร้างเลยนะครับ
หุยมันดูรุนแรงมากเลยนะบันนี่
อื ดูเท่มากเลยนะ
ใช่ตัวนี้นี่อย่างเจ๋งเลยอะฉันชอบมากเลยอะ
ใช่ไหมอ่าเราไปดูการโจมตีที่สองกันครับ เป็น attack small นะครับ การโจมตีเล็กๆน้อยๆนะครับ โอ้โห
โอ้โหนี่นี่นี่คือเล็กเหรอเนี่ยโอ้โหเอี้ยวไปทั้งตัวเลยอะ
นี่คือเล็กน้อยเหรอครับเนี่ย โอ้โหฟาดใหญ่เลย
โอ้โหดูสิ
โอ้โห เอี้ยวทั้งตัวเลยนะครับ
โอ้โห
ร่างแมกมานี่น่าจะร้อนนะ เดี๋ยวบันนี้จับดูดิ ใช้เก้า
อุ้ยร้อนเปล่าเลี้ยวไฟลูกนะ
โอ้โห ร้อนมากเลยครับ
โอ้ยระวังเธอเป็นกระต่ายย่างนะถ้าเข้าไปใกล้เนี่ย
โอ้โห ก็ว่าทำไมกลิ่นหอมๆหิวเลยเนี่ย
เธอเธออย่ากินตัวเองแล้วกันล่ะ
อ่าโอเคนะครับ ต่อไปเราไปดูลักษณะการโจมตีแบบ combo เลยดีกว่า นี
โอ่
นี่่ นี่ combo ครับ combo set นะเสยก่อนชกซ้ายซกขวาครับอืมถ้าซกเล็กนี่จะอร่อยมากเลย
โหย เธอหิวหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> โอเคนะครับ เราไปดูลักษณะ movement กันต่อไปกันดีกว่านะคือ by pose นั่นเองนะครับ
ว่าอันนี้มันโพสท่าอยู่กำลังแบบเท่ๆอ่ะ
อ่างั้นต่อไปเราไปดูท่า fatality ดีกว่านะครับ
ท่าอะไรเนี่ย
โอ้ย
โอ้โหดูดิมันจะหมุนทั้งตัวเลยอ่ะ
โอ้มันหยิบขึ้นมานะครับ หยิบขึ้นมาแล้วยังไงต่ออืมเคลี้ยงไปเลยหรือเปล่า
เอ้ยหรือมันจับกินแต่ว่าก็ไม่ใช่นะฉันไม่เห็นปากมันเลยอ่ะ
มันคือท่าจับกินนั่นเองนะครับ fatality แปลว่าการเสียชีวิตหรืออุบัติเหตุนะครับ
โอ้
ซึ่งตัวนี้เนี่ยจับคู่ต่อสู้นะครับ กินแน่นอนเลยบันนี่ว่า
ไงแล้วมันก็จับเข้าปากตรงนี้น่าจะเป็นปากมันแน่เลยที่มันเอามือเข้าไปอะบันนี่
อ่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในตอนที่มันเคลื่อนไหวจริงๆกันดีกว่า เราเหลือท่าเคลื่อนไหวมันอีกห้าท่านะครับ ท่าแรกคือท่ากระโดดเข้าหาครับ jump loop ครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
นี่คือกระโดดแล้วเหรอเนี่ย
jump out ครับ
จะว่าไปมันก็คล้ายคนอยู่เหมือนกันนะบันนี่ดูสิ
ใช่ ท่าวิ่งครับ
จริงทำไมช้าช้า
แล้วก็ท่าสุดท้ายก็คือท่ากระทืบนั่นเอง
เอ
อย่า
้
ตุ้ม
ย
โอ้ยสั่นนะบันนี่รู้สึกได้ถึงความสั่นนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเวลามันจับกินหรือว่าจับตัวล่างตัวเล็กๆพวก Cartoon Cat อะไรพวกนี้จะเป็นยังไงบ้างครับไปดูกันจ้า โอเคนะครับ ต่อไปบันนี่เนี่ยจะเอาตัว Wildfire Giant เนี่ยให้สู้กันกับ Cartoon Cat ดูนะครับ ดูซิว่าท่าทางการต่อสู้มันจะเป็นเหมือนในแอนิเมชันที่เราเอาออกมาแสดงให้ดูหรือเปล่านะครับ
เราจะให้การ์ตูนแคทโดนจับกินใช่ไหมเนี่ย
ถูกต้องนะครับชายเกิลไปเลยนะครับ Cartoon Cat ต้องสู้กับ Wildfire Giant นะครับ
โอ้ยเจ้าการ์ตูนแคทจะสู้ไหวไหม่เนี่ยโอ้ยมันกระโดดมันกระโดด
อาไปแล้วครับ Cartoon Cat วิ่งเข้าหาอุ้ย Wildfire Giant กระโดดแล้วครับโอ้โหกระโดดข้าม
โอ้กระโดดข้ามฉันไปเลยอะบันนี่
Cartoon Cat ไปเลยอุ้ยปล่อยลูกไฟมาแล้วครับโอ้โห
โอ้ย โอ้โห
โอ้โห
โอ้ยฉันว่าการ์ตูนแคทโดนลูกไฟตายก่อนแน่เลยเนี่ย
Cartoon Cat วิ่งฝ่าลูกไฟไปครับ นั่นนะสิโอ้โหตอนนี้เลือดโอ
โอ้ยมัน โอ้
ยโดน Cartoon Cat โดนจับไปกินแล้วโอ้
้ นี่ไง โอ
เคลี้ยง Cartoon Cat ไปสักไกลเลยชายเกิลเห็นป่ะเมื่อกี้
้ โอ้ยฉันเห็นแค่ตอนมันเคลี้ยงแต่ไม่รู้มันเคลี้ยงไปไหนแล้วอะ
นี่ไงเนี่ยมันเคลี้ยงมาอยู่ตรงนี้เนี่ยศพโอ้โห
โอ้โห
โหดมากแสดงว่าเมื่อตะกี้เนี่ยมันจับ Cartoon Cat แล้วเคลี้ยงนะครับยังไม่เห็นนะครับขอภาพชัดๆอีกทีครับโอ้โหกระทืบ Cartoon Cat ครับจับ Cartoon Cat ครับ จับขึ้นมาแล้วครับ
เฮ้ยนี่ไง
บี้ Cartoon Cat แล้วก็เคลี้ยงไปแล้ว
ปิวไปเลยโอ้โห
กลายเป็นจรวด Cartoon Cat เลย โหดมากเลยอ่ะโอ้โหไหนหนอนสะพานบ้างครับ
โหดจริงๆเลยอะไอตัวเนี้ย
โอ้ยฟางไฟใส่หนอนสะพานครับหนอนสะพานจะสู้ได้หรือเปล่าครับตอนนี้
อุ้ยก้มแล้วอุ้ยแปลงร่างแล้ว
โอ้ยลากเขาเป็นแมกมาแล้วครับ
โอ้
โอ้โหพอเป็นแมกมาแล้วเลือดเขาเพิ่มไวมากใช่ก็ดูดิ
โอ้โหฟิว
เลือดเพิ่มมันเป็น สามหมื่นห้าพัน นะครับจากตอนแรกแค่ สองหมื่น กว่าตัวต่อไปลองนี่เลยนะครับต้องเป็น Siren Head นะครับโอ้โหหูเปรตหัวลำโพงเราตัวเตี้ยไปเลยเมื่อเจอ Wi-Fi ของเรานะครับนั่นไงครับโอ้โหตบครับลูกไฟครับ ยังไงครับ ตบครับโอ้โหร่างแมกมานะครับตอนนี้
โอ้ยกลายเป็นแมกมาอีกแล้ว
ดูเลือดครับดูเลือดครับพอเป็นร่างแมกมาแล้วโอ้โหเลือดเขารีขึ้นก้ลับมาไวมากเลยครับ
โอ ตอนนี้เต็มสามหมื่นห้าแล้วนะ
ใช่เขารีเลือดตัวเองได้นะครับโอ้โห
โอ้ย อุ้ยเป็ดหัวลำโพงหายไปแล้ว
เปิดหัวลำโพงตายไปเรียบร้อยนะครับถ้าอย่างนั้นรอบนี้เราให้มันเจอกับ Misty Gate หรือ สองพันยี่สิบเจ็ด นั่นเองครับอ่า
โห
เอาสิครับเลือดระหว่าง หนึ่งแสน กับ สามหมื่นห้าพัน อะไรจะโหดกว่ากันครับตอนนี้ยิงลูกไฟมาแล้วครับ
โอ้ย
Misty Gate
โอ้ยฉันว่าเจ้าตัวสีดำเนี่ยไม่น่ารอดแล้วแหละบันนี่เฮกซาดอนเนี่ย
เขาอาจจะรีเลือดตัวเองก็ได้นะชายเกิลเราลองดูสิครับว่าเขาจะทนทานการต่อสู้ของ Misty Gate ได้หรือเปล่านะครับหรือ Day สองพันยี่สิบเจ็ด หรือ สองพันยี่สิบเจ็ด นั่นเองนะครับอ้าวเรียบร้อยนะครับ
โอ้ ยหายไปเลย
ไม่ทันได้รีเลือดตัวเองตายซะก่อนนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับการรีวิว Wildfire Giant นะครับหรือว่า hexapod Giant นั่นเองนะครับโดยผู้สร้าง The King of Lizard นะครับโอ้โหบันนี่พูดผิดในช่วงแรกนะครับได้สร้างขึ้นให้ Just Joe King นั่นเองนะครับตอนนี้ก็
ยังเจ๋งไปเลย
ใช่โอ้โหตอนนี้ก็อยู่กันข้างหลังเราแล้วทั้งสองตัวนะครับถ้าใครชอบลายธรรมดาหรือลายแมกมาอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับแบบที่หนึ่งคือลายธรรมดาแบบที่สองคือลายแมกมาบันนี่กับชายเกิลจะได้รู้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยบันนี่กับชายเกิลขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับใครใจดีอย่าลืมกดไลค์กด
ใช่
Subscribe ให้ด้วยนะครับถ้าชอบใจจริงๆกด Subscribe กันเข้ามาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครั
บายบายจ้าทุกคน
บบ๊ายบา ย วายลูกไฟมาชายเกิลว้า
โอ้ ยไม่ทันได้หลบเลย
โอ้โหแล้วก็กลายเป็นศึกระหว่างตัวธรรมดากับตัวแมกมาเลยนะครับตอนนี้โอ้โห
โอ้โห โอ้โห
อ้าวกลายเป็นแมกมาด้วยกันแล้วครับอ้าวตัวธรรมดากลายเป็นแมกมาครับ
โอ้ย ตัวแมกมากลายเป็นตัวธรรมดาเหมือนเดิม เฮ้ย
โอ้โหเริ่มสับสนครับดูซิว่าตัวไหนจะชนะครับตอนนี้
โอ้
โอ้ยเลือดก็ฟื้นฟูโอ้ยควันขโมงโฉงเฉงครับโอ้ยขึ้นชื่อว่าเป็น
ควันเต็มเลยอะ
Wildfire จริงๆครับโอ้ยไฟป่าลุก
โอ้ยไฟป่าแน่นอนเลยเนี่ยดูสิโอ
โอ้โห นั่นนะสิ
้
โอ้โหสองตัวนี้สู้กันไฟป่ามอดไหมโอ้โหกลายเป็นทุ่งหญ้าสวรรค์หน้าที่มีไฟป่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
โอ
นั่นไงตัวแม้กมาชนะไปแล้วโอ้โห
โอ้โอ้ยควันไฟเต็มเล
ควันป่าเต็มไปหมดเลย
ย
งั้นวันนี้ขอลากันไปจริงๆแล้วครับกับตัวแมกมาบ๊ายบา
บายบาย
ย กระโดดว้า
โอ
ว โอ้ยบินก้ลับดาวตัวเองไปแล้ว
โหยไปพร้อมควันไฟและไฟป่าเลยนะเนี่ย
หนีไปชายเกิลมันกำลังเข้าหาชายเกิลแล้
ว้ายชายเกิลหนี้ไม่ทันจริงๆ
ว
อุ้ยแต่มันไม่สนใจชายเกิลแหละบันนี่มันจะไปแล้ว